มาหัดอ่านออกเสียงภาษาไทยให้ถูกต้องไปกับพี่บัวกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาฝึกสะกดคำที่มีอักษรนำตอนที่ห้าค่ะ ผองออาดอ ผงาด ผอนอแอกอ แผนก ผอยอองอ พยอง ผอลออิตอ ผลิต ผอวอา ผวา ฝอรออะงอ ฝรั่ง ไม้เอก ฝรั่ง สองออา สง่า ไม้เอก สง่า สอนอองอ สนอง หากน้องๆถูกใจเนื้อหาในคลิปนี้ของพี่บัวนะคะ สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่บัวได้ค่ะ